ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของพายุฤดูร้อนที่มีลมกระโชกแรงเลยที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะเกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนในหลายพื้นที่ในอำเภอเมืองชัยภูมินะคะบ้านเรือนเสียหายหลายหลังคาเรือนค่ะ ภาพบรรยากาศที่เห็นนะคะท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดก็ได้เกิดลมกระโชกแรงเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิค่ะพร้อมทั้งได้เกิดพายุฤดูร้อนซัดถล่มบ้านเรือนในพื้นที่บ้านนาเสียวหมู่ที่หนึ่งตำบลนาเสียวนะคะจากภาพที่เห็นเลยจะเห็นว่ามีบ้านเรือนหลายหลังค่ะที่ได้รับความเสียหายก็มีการสำรวจนะคะว่ามีบ้านเรือนที่มีหลังคาบ้านถูกพัดปลิวไปเนี่ยประมาณสิบหลังคาเรือนค่ะทั้งหมู่บ้านไฟฟ้าดับค่ะหลังคาบ้านนะคะถูกแรงลมปลิวหายไปบางส่วนค่ะโดยบ้านที่เสียหายหนักสุดนะคะคือบ้านของนางกองเงินอายุหกสิบสองปีค่ะสังกะสีเนี่ยปลิวออกจากตัวบ้านไปทั้งหมดเลยคุณพี่กองเงินต้องไปอาศัยบ้านญาติเป็นที่หลับนอนค่ะ
ด้านนางกองเงินชาวนาเสียวนะครับเจ้าของบ้านเล่าว่าขณะที่พายุฤดูร้อนถล่มไม่มีใครอยู่บ้านนะครับเพราะว่ายังคงยังคงขายของอยู่ที่หน้าโรงงานนอกหมู่บ้านทางน้องสาวเนี่ยได้โทรไปบอกว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยได้พัดบ้านเสียหายหมดแล้วตนจึงรีบกลับมาดูนะครับเห็นสภาพหลังคาบ้านปลิวหายไปทั้งหมดนะครับ
อืม
โดยคืนนี้เนี่ยคาดว่าต้องไปอาศัยบ้านญาติอยู่นะครับซึ่งปลูกอยู่ใกล้กันอ่ะเราไปฟังเสียงของนางกองเงินกันครับ
บ่อยู่บ้านเนี่ยบ่บ่อยู่ในบ้านเนี่ย
บ่บ่มีไผอยู่บ้านเลยค่ะ
อ๋อตอนเกิดเหตุบ่เลยอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เรา เห็นอยู่ในมีลมมาบ่อยู่
มีค่ะ
เราแต่บ่รู้บ่คิดว่าบ้าน
ค่ะบ่คิดว่าบ้านเจ้าของที่ออกค่ะ
อืม เราผู้ใดโทรไปบอกครับ
น้องสาวนี่นะคะ
อาจารย์โทรไปบอกเลย มาเบิ่ง
ค่ะ
เราเป็นไงเสียหายข้างบนเป็นไงข้างบนอ่ะ
ข้างบนออกหมดเลยค่ะแถบหนึ่ง
อ๋อแล้วจะอยู่ได้บอกคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี้อยู่บ่ได้ค่ะ ต้องอาศัยบ้านน้องอยู่
แล้วก็ อ๋อแล้วข้าวของยังไม่เสียหายแล้วนะ
ขณะที่นาง
ร้องจากฟ้าร้องพอดีฟ้าร้องมันก็ลมลมมาตอนแรกก็ลมเบาๆค่ะพอหนักๆ
ครับขณะที่นางวีรัตน์จันทเริงนะครับอายุห้าสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบหกชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันนะครับเล่าว่าขณะนั้นนะครับขณะเกิดพายุเนี่ยกำลังนั่งทำกับข้าวมื้อเย็นอยู่ได้เกิดฟ้าร้องจากนั้นนะครับได้เกิดพายุหมุนขึ้นพัดหลังคาบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดของนางกองเงินชาวนาเสียวถูกลมพายุพัดปลิวหายออกไปทั้งแถบเลยทีเดียวนะครับตัวเองเนี่ยด้วยความกลัวนะครับจึงรีบเข้าไปหลบอยู่ในบ้านครับไปฟังเสียงของนางวีรัตน์กันครับ
ข้าวอยู่ในครัวตรงนี้ค่ะ
อ่าฮะแล้วเป็นยังไง
ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้วล่ะ
เออ
ห้าโมงครึ่งแล้วล่ะ
แล้วมันเป็นยังไงสถานการณ์มันมายังไงลม
ตอนแรกมันก็เป็นฟ้าร้องจากฟ้าร้องพอดีฟ้าร้องมันก็ลมลมมาตอนแรกก็ลมเบาๆค่ะพอหนักๆหน่อยก็หมุนมันหมุนวูบเดียวเลยค่ะ
มันวูบเดียว
ค่ะวูบเดียวหมุนวูบเดียวทีเดียวไปเลยค่ะครัวหนูหลบอยู่ในบ้าน
อืมอืม
ก็โทรโทรเรียกเจ้าของบ้านมา
อื
ก็นอกจากนั้นนะครับชาวบ้านตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณตรงข้ามอบตนาเสียวเนี่ยอย่าได้ไปดูสภาพบ้านเรือนหลังคาสังกะสีที่ปลิวหายออกไปจากตัวบ้านอีกหลายหลังนะครับซึ่งทางอบตนาเสียวเนี่ยในพื้นที่เกิดเหตุก็จะเร่งให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเป็นการด่วนต่อไปครับ